วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ค่ะนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มค่ะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ถึงบอสทอทง หรือบอสคนสุดท้ายค่ะที่เคยได้พยายามติดต่อตนเอง เมื่อหลายปีก่อนเพื่อชวนเล่นการเมืองและชวนทำธุรกิจค่ะ โดยทนายตั้มค่ะได้โพสต์ข้อความว่าจริงๆแล้วกุนซือของบอสพอลคือบอสคนสุดท้าย เคยพยายามโทรและนัดผมมาหลายครั้งในหลายปีแล้ว ทั้งชวนเล่นการเมือง ทั้งชวนทำธุรกิจผ่านนักข่าวคนหนึ่ง แต่ผมไม่เคยสนใจจนเมื่อวานสายลับ ได้พูดถึงในรายการถกไม่เถียงทำให้ผมนึกย้อนมาได้ว่าบอสคนสุดท้ายผู้เป็นอาจารย์ของบอสพอลและปรมาจารย์ของธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายคือบอสทอทงผู้เป็นเจ้าของวลีขยันถูกที่ปีเดียวรวย และนอกจากนี้ทนายตั้มค่ะยังได้โพสต์ข้อความในคอมเมนต์เพิ่มเติมค่ะว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย vs ขยันถูกที่ปีเดียวรวย FC คิดว่าอยู่กับใครจะรวยกว่ากันครับ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN